ได้ความรู้มาจากไหนที่ทำปลูกได้สวยขนาดนี้ครับ
<chuckles> ดูนี่แหละค่ะดูบ่าวพงมั่ง <laughs> บ่าวพงดูบ่าวพงค่ะ
โอ้ดูบ่าวพงด้วย ครับผม ครับผม
แล้วก็ดูหลายๆสวนไร่ชมเดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ไร่เกรดปียาเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
เราศึกษาอย่างนี้มากกว่าไม่ค่อยได้ไปดูตามสวนเขาจริงๆหรอก
เดี๋ยว ส่วนมากเราจะอยู่ตามเพจตาม YouTube
ใช่ครับ
เป็นแรงบันดาลใจเลยที่จะปลูกองุ่น
ใช่ค่ะชอบนะแม่ว่ามันสวย
สวย
ใช่ค่ะ
อร่อยได้ทานด้วย
ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่บ้านอันซองตำบลอะไรครับแม่
ตำบลกระหาดค่ะ
ตำบลกระหาดอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับเดี๋ยวนี้นะครับต้นองุ่นนะครับสายพันธุ์องุ่นทุกอย่างมาอยู่ที่สุรินทร์กันเยอะแล้วนะครับแล้วปลูกกี่เดือนครับแม่นี่
8 เดือนค่ะ
8 เดือนเดี๋ยวยังไงแม่แนะนำ สวนหน่อย
ค่ะ
พิกัดอยู่ที่ไหนครับแนะนำหน่อยครับ
กัดอยู่ที่บ้านอันซองนะคะตำบลกระหาดอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชื่อสวนอะไรเนาะครับ
ชื่อสวนคุณจุค่ะ
ชื่อสวนคุณจุเนาะเพิ่งตั้งไว้ใหม่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
<chuckles> ใช่ค่ะ มาสดๆ
ครับผมปลูกมากี่เดือนแล้วนี่
8 เดือนค่ะ
8 เดือน
ค่ะ
8 เดือนได้ต้นขนาดนี้สวยขนาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
มีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาปลูกองุ่นนะครับ
โอ้ชอบทานองุ่นค่ะ
ชอบทานองุ่น
ใช่ค่ะ
ครับมีสายพันธุ์อะไรอยู่นี่
มี4 5 6สายพันธุ์ค่ะ
4 5 6 สายพันธุ์
ใบขนัวแล้วก็S48คิมสันแล้วก็ลิลลี่แล้วก็
ครับ คิมสัน เอ๊ะไซมัส
เอส ไดมัสค่ะไซมัสค่ะ
แม่มดด้วย
ใช่ค่ะนี่มีแม่มดใช่ค่ะ
ลิลลี่ด้วย ที่พูดกันเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
แล้วปลูกนี่8 เดือนตั้งแต่เดือน
ใช่ค่ะ
มกราเนาะ
เดือน 15 มกราค่ะ
15 มกราโอ้โหต้นขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นี่คือเริ่มตัดแต่งกิ่ง
ใช่ค่ะวันนี้เลยค่ะ
ครับ วันนี้เลยเนาะเขาเรียกว่าการพรุนนิ่งเนาะ
ใช่ค่ะที่ ใช่ค่ะพูนิ่งค่ะ
ครับผม ปลูกตอนนั้นมานี่ในพื้นที่ตรงนี้เท่า กว้างเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่ครับกี่ไร่
ทั้งหมดเลยพื้นที่ในโฉนดมันไร่หนึ่งงานค่ะแต่ว่าเราทำ2
ไร่หนึ่งงาน
งานก่อนค่ะ
ทำ2 งานก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้ ได้ความรู้อะไรที่มาปลูกองุ่นเนี่ยได้ความรู้มาจากไหนที่ทำปลูกได้สวยขนาดนี้ครับ
<chuckles> ดูนี่แหละค่ะดูบ่าวพงมั่ง <laughs> บ่าวพงดูบ่าวพงค่ะ
โอ้ดูบ่าวพงด้วย ครับผม ครับผม
แล้วก็ดูหลายๆสวนไร่ชมเดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ไร่เกรดปียาเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
เราศึกษาอย่างนี้มากกว่าไม่ค่อยได้ไปดูตามสวนเขาจริงๆหรอก
เดี๋ยว ส่วนมากเราจะอยู่ตามเพจตาม YouTube
ใช่ครับ
เป็นแรงบันดาลใจเลยที่จะปลูกองุ่น
ใช่ค่ะชอบนะแม่ว่ามันสวย
สวย
ใช่ค่ะ
อร่อยได้ทานด้วย
ใช่ค่ะ
น่าอันนี้น่าจะเป็นเจ้าที่2ที่ปลูกองุ่นในสุรินทร์
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะ
เจ้าที่ 2 เจ้าหนึ่งจะเป็นสวนยูริเนาะเดี๋ยวผมถามก่อนที่แรกวิธีการปรุงดินของแม่นี่เพื่อให้
ใช่ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
คนที่เขาอยากปลูกองุ่นเนี่ย
ค่ะ
เอาไปปลูก
ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับอยู่ในดินเนี่ย
แม่ปุ๋ยคอกหมักค่ะ
ปุ๋ยคอกหมักเลย
แล้วก็แกลบค่ะ
อืม
แล้วก็ ใบนั่นใบก้ามปูค่ะที่หมักแล้วค่ะ
อันนี้ปรุงใส่อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีทรายปนผสมด้วยค่ะ
ทรายทำก่อสร้างแล้วเหรอ
ค่ะใช่ค่ะทรายทำก่อสร้างค่ะ
โอ้อันนี้8 เดือนต้นขนาดนี้
ใช่ค่ะ
แล้ว เลี้ยงไปจนถึง8 เดือน
ใช่ค่ะ
ครับผมตอนนี้เริ่มมาที่การสะสมอาหารเนาะเอาเป็นสะสมอาหารเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
สะสมอาหารของแม่นี่ใช้สูตรไหนบ้างครับพี่
ใช้สูตร อะไรนะพ่อ
13 13 21
ค่ะ
13 13 21
ค่ะ
ใส่สะสมอาหารเลยแล้วมี
สะสม
นะคะ
สวนไอ้สูตรอะไรอีกครับ
สูตรก็ขั้นตอนแรกก็25 7
77ค่ะ
25 77
7แล้วก็ 15 15 15สูตรเสมอ
ใช่แล้วก็15 15สูตรเสมอ
ก็คือมีอยู่3อย่าง
ทุกอย่างครับ
ใช่ค่ะ
13 13 21 แล้วก็25 77แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ก็
สูตรเสมอ
เสมอ
เสมอ
อืม
อันนี้ทางดินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วทางใบอะครับ
ทางใบก็
ฉีดพ่นนะนั่นค่ะฮอร์โมนอันนั้น
ฮอร์โมน ไอ้
สาลาย
น้ำหมักปลาทะเล
ปลาทะเล
น้ำหมักปลาทะเลพวก
ปลาทะเล
ใช่ค่ะ
สลายเขียวพวกนี้ใช้ได้เนาะ
เกี่ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อู้นี่ปลูกได้8 เดือนถือว่าสมบูรณ์มาก
ครับ
สะสมอาหารมีแค่นี้
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่มีครับ
ง่ายๆเลย
ง่ายๆ
ใช่ค่ะ
แล้วผมเห็นว่าของคุณแม่นี่เมื่อกี้นี่มีลูกให้กินได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้พุน
ใช่ค่ะ
เขาว่าแม่มดได้ออกยาก
โอ้ยออกง่ายมากเลย
ออกง่ายเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกแม่เข้าใจผิด
ครับ
คิดว่าเป็นลิลลี่เพราะว่าที่สั่งต้นมามันสลับกันไงแม่ก็ดูจากที่เขาผูกไว้ทีนี้มันสลับกันคือลิลลี่มาเป็นแม่นิ้วมือแม่มด
อืม ครับ ครับ
ทีนี้แม่ก็บอกว่าลิลลี่ออกง่าย
อ่า
ฉันจะไว้อันนี้แหละ
อืม
ตัดจริงๆแล้วตัดดอกนิ้วมือแม่มดทิ้ง <laughs> จริงๆตัวเองอยากได้นิ้วมือแม่มด
อืม ก็คือถ้าเราสะสมสูตรอาหาร
<laughs> อยากดูอ่ะ ได้
ได้
อืม
ยังไงเขาก็ออกให้เรากิน
โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ทุกวันนี้ออกง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
มีส่วนผสมที่บอกไปเมื่อกี้นี่เอาง่ายๆเลยนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือเริ่ม
ครั้งแรกเลย
ตัดแต่งกิ่งครั้งแรกแต่ก่อนหน้านั้นเรามีลูกให้กินแล้วมีผลผลิตกินแล้ว
ครั้งแรกเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแม่รู้ว่ามันได้กินอยู่แล้วค่ะ
ครับผมแล้ว ที่เขาบอกว่าปลูกองุ่นนี่ใช้สาหร่ายเยอะใช้สารเคมีเยอะจริงไหมแม่
ไม่นะถ้าเขาไม่เป็นโรคแม่ก็ไม่ฉีดนะ
ถ้าเขาไม่เป็นโรคถ้าเรามีโรงเรือนผม
ใช่ถ้าตั้งแต่เลี้ยงมามันมีเป็นไรแดงอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
แม่ก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมใบมันแปลกๆจากตัวอื่น
อืม ครับ
ใช่ค่ะแม่ก็เลยแบบถามเพื่อนในกลุ่มน่ะ
อืม อืมครับ
โพสต์
ถ้ามีโรงเรือนแล้ว
นี่คุณพ่อสอนเดี๋ยวแนะนำตัวนะ
ครับ
เออ
<laughs> ชื่ออะไรเนาะครับ
ทำ
ชื่อกายครับ
ชื่อกายเนาะนี่มาทำสวนองุ่น ตอนนี้เขาเริ่มสะสมอาหารเริ่มตัดจริงๆแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้คือพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกรอบหมดแล้วค่ะเนี่ยเป็น
แล้ว เราตัดวันที่25
ใช่ค่ะ
สิงหาเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วจะได้ผลผลิตเดือนไหนครับนี่
25 ธันวาเลยค่ะลูก
25 ธันวาเลยปีใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็
รับปี
ใช่
ปีใหม่
ใหม่เลย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนั้นบ่าวพงก็มาหาพี่แล้วกัน
ก็ต้อนรับปีใหม่
ครับ <laughs> เดี๋ยว
มาหาแม่แล้ว
วันที่ออกผลผลิตเดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเนาะเราก็จะพาทุกท่านไปดูวิธีการ ตัดแต่งกิ่งเขาเรียกว่าการ
ค่ะ
pruning นะครับว่าวิธีการ
ใช่ค่ะ
pruning เขาตัดยังไงและระยะเท่าไหร่อันนี้บอกตรงนะครับไม่ใช่มืออาชีพแต่เป็นมือใหม่
ค่ะ
มือใหม่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่ามือใหม่
ผิดถูกไหนขออภัย
อาจจะไม่ใหม่นะครับดูเทคนิคการตัดนี่ถือว่าเก่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเขามาแล้วช่างกล้องอันนี้ก็เริ่มเนาะ
พอตัดเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเขาเรียกอะไรนะ ฝนร้อนยาว
หมดเออ ไอ้ฝน อะไรนะลืมนี่แล้ว พอมาเจอนี่ตื่นเต้น
ฝนหนาวยาวสั้น
นะ
ฝนหนาว
ไม่ใช่ครับไอ้
ฝนร้อน
ร้อนฝน ร้อนฝนยาวหนาวสั้น
ยาว อันนี้ร้อนเนาะร้อนฝนเนาะ
อันนี้ ร้อนฝนเราก็ตัด
ยาว
ดูจากอาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับอาจารย์เขาบอกว่า ให้นับมา1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ
9 เราก็ตัดช่วงไหนครับ
ตัดช่วงประมาณข้อที่9กับข้อที่ 10ก็มันไม่มีสูตรตายตัวอาจารย์เขาบอก
ข้อที่ 9 ครับ อาจารย์ก็บอกตัดไปเลย
ตัดต้นเราก็ตัดจากนี้เลยครับประมาณนี้
ก็แค่นี้เลย
ครับ
ส่วนตัวนี้เราก็ค่อยเลาะออก
ค่อยเลาะออกครับเราก็ตัดไป
แล้วต่อไปเราก็นำมาอีก
นับมาอีกครับ
อันนี้กิ่งนู่นนี่ด้วย <laughs>
ตัวนี้กิ่งฝั่งยาวมาเราก็ตัดเราก็ดูสูตรแล้วก็ดูให้เสมอกันแล้วก็ตัดเลยครับก็ไม่ต้องนับเลยทีนี้
ครับ ก็คือเอาไล่ให้มันเท่าๆกันไปเลย
ไล่มันเท่ากันมาครับ
โอ้นี่โหนี่จะใบเขาสวยมากเลยครับนี่ แบบกรอบมาก นี่ครับสูตรสะสมอาหารก็บอกไปแล้วนะครับ13 13 21กับ10 25 77ผส
สมให้เป็นโคลายเหมือน
มให้เป็นคอไลน์
ใช้สูตรของแรงมนเจริญทรัพย์
<laughs> เนี่ยครับได้ผลจริงนะครับเนี่ยที่ออกไปนะครับ เนี่ยสะสมอาหารแล้วก็ตัดยาวไปเลยครับตัดไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ตัดไปเลยครับ
โอ้พวกใบเนี่ยเราต้องลิออกให้หมดใช่ไหมครับ
นี่ออกให้หมดครับ
อันนี้จากต้นนี้ไปเลย
นี่ครับตอนนี้เราได้ปลูก ต้นป่าไว้ไหมครับตอนนี้
ปลูกไว้ครับปลูก
ดูไว้
ปลูกไว้เนาะเพื่อ
ไว้แล้วก็มีชำบ้างแล้ว
มีช้ำบ้างแล้ว
คุณแม่เขานั่นไว้เดี๋ยวค่อยพาไปดูครับ
ครับผมใครที่สนใจต้นพันธุ์เนาะ
ครับ
ก็สามารถมาดูไร่ได้ที่สวน
คุณจุ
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 บ้านอันซองครับ
เพิ่ งตั้งเมื่อกี้เองครับ บ้านอันซองนะครับบ้านอันซองตำบลกระตาด
บนกระหาดระหาด
หา
ละหาดอำเภอจอมพระจังหวัด
เออ จบ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกองุ่นแล้วนะครับนี่ก็คือ อยากให้เกษตรกรลองดูสักไม่กี่งานเนาะ
ครับลองคิดแบกแนวหน่อยครับ
นี่ครับ ครับผม ถ้าเกิดตัวเนี้ย เรา คิดอยู่ว่าปีใหม่เนี่ยเราจะขายในกิโลเท่าไหร่พี่
ดูตลาดเดี๋ยวโทรถามบ่าวพงเลยนะโทรถาม
ก็ดูตลาด
<laughs> ต้องถามประมงอีกอ่ะ เดี๋ยวเราจะดูการตลาดตอนนั้นคิดว่าในพื้นที่
ครับ
จะได้ผลผลิตกี่ตัน
ถ้า ตั้งเป้าไว้ก็ถ้าไม่ให้เจ็บตัวก็แค่คิดพอได้คืนทุนพอ
ได้คืนทุนก็คือผมดู พอประมาณนี้ผมได้อยู่2 ตันกว่านะครับ2 ตันกว่ากิโลละ ตีไปเลยกิโลละ250ถึง300 200,000 300,000เกือบล้านนะครับนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เกือบล้านนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยให้ช่างกล้องศาสตร์ดูบริเวณกว้างๆครับ องุ่นเขาสวยมากนะครับต้นพันธุ์ต้นที่เขาปลูกไว้นี่ครับตรงนี้ถ้าเกิดเรา กิโลละ250 บาทเอาง่ายๆถ้าเราได้1 ตันเราก็ได้ โอ้ได้เยอะครับได้เยอะ ขอให้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อเนาะ
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวโอเคตัดเลยพี่เดี๋ยวผมจะขอตัดด้วยมีอันเดียวใช่ไหม
มีไกลไหม
มีสองอันนี้ให้บอกพงตัดนี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวช่วยตัดว่า
เดี๋ยวพี่จะดึง
เดี๋ยวผมว่าผมก็ต้องไปตัดของตัวเองด้วยว่า
ผมเรียนไหมก่อน
เอาเรียนไว้ก่อนพอดีได้มีโอกาสนะครับได้มาเรียนรู้กับ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะครับ ให้เท่ากันก็ตัดอ๋อเราตัดอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ คือนับเสร็จแล้วก็ดิ่งตรงเลยครับไม่ต้องเลือก
ทางกองเจอไหมเจอ เข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมจะได้เห็นจุดที่เราตัดอ่ะ
ว่าไม่มีสูตรตายตัวครับ เหมือนหลายอาจารย์ที่บอก
แล้วก็ หลายอาจารย์แล้วก็ต้อง
เราก็ต้องศึกษาดูเองพลิกเพลงเอา
เนี่ยก็ ถึงเวลาก็ตัดยาวไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ตัดยาวไปก่อนครับ
ตัดยาวไว้ก่อนเนาะ
เพราะว่าถ้าสั้นแล้วเราโตไม่ได้
น่าจะตัดได้นะเดี๋ยว ให้เจ้าของเขาตัดต่อดีกว่าเดี๋ยวเราตัดผิดครับ <laughs> นี่ครับพามาดูนะครับวันนี้วันพุดดิ้งของไร่
คุณจุ
สวนเมจุนะครับสวนเมจุอยู่ที่บ้านอันซองนะครับ ตำบลกระตาดอำเภอจอม
ตำบลกระหาด
กระหาด จอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่เดี๋ยวจะได้ผลผลิตใครที่จะกลับบ้านมาตอนปีใหม่นะครับก็เรียนเชิญนะครับมา ดูสวนองุ่นนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองหรือหลายๆคนนะครับ
ไม่ห่วงเลยอยากให้ปลูก
มาศึกษาได้นี่ถ้าแกปลูก
ศึกษาได้เลยครับ
ได้นี่แกไม่หวงวิชาเลยนะครับมาเลยครับ เดี๋ยวปีนี้ได้ดู
เราได้ผลผลิตก่อน
ปีนี้ได้ดูแน่ๆใช่ไหมครับ
ครับ หลายท่านเขาอยากมาดูอยู่
ครับผม
แต่ว่ายังไม่มีลูกให้ดูเราเลยว่าขอมีลูกก่อนครับ
ครับ นี่ใครก็ที่สนใจมาดูก็มาดูงานได้เนาะ
ครับปลูกง่ายปลูกง่าย
ครับ
ปลูกง่ายเหมือ
ปลูกง่ายเลยใช่ไหม
น คุณเป๊ะบอกครับ
คุณแปะบอก โอ้
พี่เป๊ะบอก
ครับปลูกง่ายใช่ไหม
ปลูกง่ายครับ
ครับก็
พี่เป๊ะว่าพี่เป๊ะปลูกได้เราก็ปลูกได้
<laughs> ฝันให้ไกลๆ
ใช่ครับ
ฝันให้ใหญ่ๆใช่ไหม แล้วทำมันให้ได้
ใช่ครับเอาสโลแกนพี่เป๊ะบอก
ครับ
ไร่องุ่นคุณหวานบอกมางั้นเองครับ
ได้เนาะเอาไปเลยค่ะ
ครับ นี่โอเคเดี๋ยวพาแม่เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน นี่ขอไมค์จากคุณพ่อหน่อย เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวตรงนี้ให้คุณพ่อแกตัดไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างที่ก็ปลูกนะครับแล้วก็
ค่ะ
มันสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็ แบบ ปลูก เนี่ย เขาปลูกแค่8 เดือน
ใช่ค่ะ
คนอื่นไม่เชื่อว่า8 เดือนใหญ่ขนาดนี้การันตีได้ไหมแม่
ใช่ค่ะ คุณแม่ว่าการันตีเลยค่ะ
ครับ
มีอันนี้เขียนไว้เลยค่ะเพราะแม่จำได้ตลอดถ้าปลูกแม่จะจำเลย
นี่ครับอันนี้เป็นไซมัส
ค่ะ ใช่ค่ะไซมัส
เดี๋ยวไปดูแม่มด
นิ้วมือแม่มดทางนู้นค่ะ
แม่มดก็จะพุนวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ S48 มีอยู่ต้นเดียวค่ะเพราะว่าคุณแม่สั่งมาตอนหลังอันนี้เพิ่งจะได้ประมาณ4
อ๋อ
เดือนค่ะ
S48 ได้4 เดือน
ใช่ใช่ค่ะเขาก็มีลูกเหมือนกันค่ะเนี่ยกำลังจะเป็น
โอ้ มีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เริ่มเข้าสีแล้วเนาะ
นู่นทางนู้นลูกหนึ่งค่ะที่แม่เอาไว้ดูนี่ 4 เดือนค่ะ 4 เดือนใช่ค่ะ
โอ้ 4 เดือน อู้เก็บ
นี่เขาจะเป็นเริ่มเก็บกัดสีแล้วค่ะแต่ลูกเขายังไม่ใหญ่จริงๆเขาว่าลูกใหญ่มากนะ
ครับ S48 ลูกใหญ่
ใช่เขายังสะสมอาหารไม่ได้เนาะเขาเพิ่งปลูก้
โอ
นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าพวงนี้โอ้ย
ใช่ค่ะ
นี่เนี่ยเราไม่ได้ฉีดอะไรเลยใช่ไหมครับนี่ทำไมมันออกขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะยังค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับ
ไม่ได้ฉีดค่ะ
น่าสนใจนะครับการปลูกองุ่น
ใช่ค่ะ
ปลูกไว้เป็นเชิงพาณิชย์ไว้กินเองก็ได้นะแม่เนาะ
ต้น ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะปลูกไว้กินเองได้ปลูกง่ายมาก
ครับ ใส่มัดนี่เขาก็ออกง่ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเรา
ใส่มัดในบรรดาทั้งหมด5 4สายพันธุ์นี้ 4-5สายมัดจะออกยากกว่านะต้องสะสมให้ได้จริงๆอ่ะ
ครับ โอ้ออกยากครับ
สะสมอาหาร ใช่ค่ะที่ต้นนั้นที่ออกช่อก่อนเขาน่ะ
อืม
ใบเขาจะมาแปลกเลยเขาสวยมากเขาสวยเขาใหญ่เหมือนกันแต่ใบเขาแบบเขียว
ครับ อืม
ใช่ค่ะเขาก็เลยออกลูก
แล้วแม่มดนะครับก็ออกง่ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะแม่มดออกง่ายออกง่ายมากแม่
ได้เก็บกินแล้ว
ใช่ค่ะเก็บกินหมดแล้ว
เก็บกินหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> เราเตรียม
นี่แต่จากการดูแม่ว่านิ้วมือแม่มดจะออกยากที่สุดนะ
ครับ
แต่ว่าเขาออกง่ายมากในสวนแม่นะ ในสวนแม่แม่เก็บไว้หลายช่ออยู่
อืม ครับ
เอาไว้ เป็นการศึกษานะคะแต่ว่าเขาสุกทันอยู่เพราะว่า
อืม ครับ
เขาออกตั้งแต่ปลูกได้ไม่กี่เดือนค่ะ
ครับผม
หลักฐาน <laughs>
หลักฐานก็มีนะครับ เก็บกินโอ้มีหลายสายพันธุ์มากปลูกรวมๆกันเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะปลูกรวมๆแถวนี้ก็คือนิ้วมือแม่มด
อืม
แถวนู้นลิลลี่ค่ะแถวนี้ลิลลี่
อืม นิ้วมือไม่มดนี่ต้นใหญ่มาก <laughs> ดู
ต้นอวบข้อสั้น
ข้อสั้นข้อเขาจะสั้น
ข้อเขา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาไม่มีเม็ด
แล้วก็ ไร้เมล็ดหูดูครับนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแบบนี่คือว่าต้นสมบูรณ์มากเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ต้นสมบูรณ์แบบ
แม่ก็ไม่รู้เลยว่ามันสมบูรณ์ไหมแต่ก็ เขา
ลงทุนในเรื่องของปุ๋ยนี่เยอะเท่าไหร่ครับแม่อยู่นี่
ปุ๋ยไม่เยอะเลยค่ะปุ๋ยใช่ค่ะเพราะว่าเราใส่ไม่เยอะจริงๆค่ะเพราะว่า
ไม่เยอะเลยใช่ไหม ครับ
ก็เหมือนคุณตาบอกนะพลาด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  <laughs> ไม่ได้ใส่เยอะค่ะ
อืม อืมเหมือน คุณตาไล่เจริญทรัพย์บอก
ใช่ค่ะนี่หลักฐาน
ครับผม อืม
โชว
กินไปหมดแล้ว <laughs> อืม
์ นิ้วมือแม่มด ใครเข้ามาก็เก็บกินเนาะ
โอ้เขา
ใช่ค่ะ
อยากมาดูเขาเห็นก็ลองชิมกันได้นะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
แต่นี้ ไม่ได้ชิมแล้วพอหมดแล้ว
อืมอันนี้รอช่วงปีใหม่เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะนี่นิ้วมือแม่มดค่ะ
ดูกิ่งเขานะครับ
นิ้วมือแม่มด แม่ยังงงว่าเขาออกลูกแบบโอ้ ได้เร็วอ่ะ
ครับ
ใช่ไม่ยากเลยจริงๆเขาบอกว่านิ้วมือมดจะปลูกยากแต่จริงๆ
ครับ ลูก
จากสวนแม่แม่เห็น มันออกดอกจน
อืม สวนแม่จุ
แม่จุ
<laughs> ตั้งมาเมื่อกี้นะครับผม
ใช่ค่ะ ตั้งมาสด
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูอะไรนะ
ๆลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่
ค่ะ อันนี้ลิลลี่
ลิลลี่นี่ก็8 เดือนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปลูกพร้อมกันหมดเลยวันเดียวกันหมดเลยครับ
ปลูกพร้อมกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืมเป็น
ลิลลี่ลูกใหญ่พวงใหญ่
ครับ
พวง ตอนแม่ไปดูมันเป็นกิโลเลยนะ10 กิโลกว่า
โอ้ไว้มีไว้ดูด้วย
ใช่ค่ะเก็บไว้ดูมีแต่ตัดทิ้งไปหมดแล้วเพราะเขาสุกก่อน
ครับ อ๋อก็สุกเร็ว
ใช่ค่ะจะสุกเร็วสุกอายุน่าจะ
ครับผม รอ
4 เดือนเหมือนกันแต่ว่าเขาได้ออกดอกก่อนไง
สิ อืม
เขาออกดอกก่อนก็เลยแบบ ได้กินตอนสุกก่อน
ครับผมนี่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ใหญ่มากเท่านิ้วโป้งเท้าแล้วค่ะ
ครับผม
ใหญ่ แล้วก็พวงใหญ่แล้วก็ช่อใหญ่
ครับผม
ลูกใหญ่
ครับโอเคครับแม่ใครที่สนใจอยากมาดูงานหรืออยากมา
กลิ่นหอมจ้ะ หอม
ศึกษาในเรื่องของการปลูกองุ่นแถวแถวบ้านเราแถวสุรินทร์เนี่ยมีช่องทางการติดต่อไหมครับแม่
มีค่ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0879074199 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไล่
ไร่คุณจุ <laughs>
นะไล่คุณจุนะครับโอ้โหครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่จุมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ